EATER THE JOURNEY บุกท่าดินแดง ชิมข้าวพระรามลงสรงเมนูหายากตำนาน 40 ปีหนึ่งเดียวย่านฝั่งธน
สมัยก่อนนะขายเยอะมากขายเยอะกว่าก๋วยเตี๋ยวตัวเอง
เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมของคนไทยเพิ่มขึ้นละ
วันนี้คุณสองจะพามาเปิดตำนานของอร่อยแถวท่าดินแดง กับหนึ่งในเมนูที่หาทานได้ยากสุดๆ นั่นก็คือข้าวพระรามลงสรงบอกเลยว่าน่าจะเหลือแค่ร้านเดียวในย่านฝั่งธนแล้วครับ ข้าวพระรามลงสรงท่าดินแดง เปิดมาแล้วกว่า 40 ปี ปัจจุบันยังเป็นรุ่นแรก และยังคงเป็นรุ่นเดียวอยู่เลยครับ โดยอาม่าสุพรที่ตอนนี้อายุก็ขึ้นเลข 9 แล้ว แต่ยังคงยิ้มแย้มสุขภาพแข็งแรง ขายข้าวพระรามลงสรงด้วยความสุขอยู่เลยครับ ข้าวพระรามลงสรงหรือซาแต๊ปึ่งในภาษาแต้จิ๋วซึ่งเป็นเมนูที่ได้รับอิทธิพลจากอาหารจีนแต้จิ๋วก่อนจะมาแพร่หลายเข้าสู่ประเทศไทย สันนิษฐานว่าอาจจะเข้ามาในรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือกว่า 250 ปีแล้วครับ โดยจะเป็นเมนูที่คนจีนมักจะทำกินกันในครอบครัว เช่นเดียวกับอาม่าที่ชอบทาน และชอบทำให้คนในบ้านกินเป็นประจำ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นสูตรที่อาม่าคิดเอง ครูพักลักจำมาจากรสชาติที่เคยได้ทาน รวมถึงจะมีเมนูพระลักษณ์ลงสรงที่ใช้เส้นหมี่ขาวแทนข้าวอีกด้วย มาพร้อมเครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้อย่างกุนเชียงทอด เรียกว่าทานคู่เข้ากันได้อย่างลงตัว แต่ก่อนจะไปทานกัน ไปทำความรู้จักกับอาม่าสุพรกันก่อนดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราฟังประวัติกันไปคร่าวๆแล้วสำหรับร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นตำนานจริงๆ ผู้หญิงที่นั่งข้างๆสองตัวนี้ ต้องบอกว่าเป็นตำนานที่ให้เกียรติกับรายการ EATER THE JOURNEY ของเรามานั่งพูดคุยอยู่แล้วไปเจอตัวจริงเสียงจริงเลยอาม่าสวัสดีครับ
เอาเลยค่ะ
เรื่องของเมนูพระรามลงสรงพระลักษณ์ลงสรงเนี่ยนะครับคนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทานหรือว่ารู้จักกันน้อยครับอาม่าครับ
สมัยก่อนนะขายเยอะมากขายเยอะกว่าก๋วยเตี๋ยวตัวเอง
ชื่อเมนูนี้มีชื่อภาษาจีนไหม
ซาแต่ปุ่งปุ่งก็แปลว่าข้าวซาแต่ก็แปลว่าหมูสะเต๊ะ
แล้วก็มาเปิดร้านนี้เกือบ
เปิดเล่นๆเปิดเล่นๆ
เปิดเล่นๆเหรอ
<laughs> เออ
เล่นๆนี่มาเกือบ40 ปีแล้วนะครับอาม่า
อ้าวขายไปเรื่อย
ขายเรื่อยๆเดี๋ยวสองขออนุญาตมาถึงเมนูนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมของคนไทยเพิ่มขึ้นละนะครับ แล้วก็ร้านอาม่าเนี่ยนะครับสองได้ข้อมูลมาว่าอร่อยมากทีเดียวกับ
ๆใช่ใช่ เออ
เมนูพระรามลงสรงเราเริ่มต้นด้วยเรื่องของการหุงข้าวเนี่ยมันเราหุงปกติทั่วไปเลยไหมครับ
ปกติทั่วไปข้าวเบ็ดเสาให้มากกว่าเนาะ เสา
ข้าวหอมได้ไหมครับอาม่า
ไม่หอมไม่หอมข้าวห้องใช้ไม่ได้ข้าวห้องใช้เรานิ่มไป
เหรอ เอกลักษณ์ของเมนูนี้ครับอาม่านั่นคือเรื่องของน้ำราด
ฉันก็มีกะทิมีถั่วมีงาถั่วกับงาเป็นตัวหลักเลยต้องใส่เยอะหน่อยจะหอม
ครับ แล้วลักษณะน้ำราดเนี่ยมันจะมีความคล้ายกับน้ำราดหมูสะเต๊ะไหมครับ
ใช่กันค่ะหมูสะเต๊ะจะทำให้เข้มข้นกว่าแล้วก็หวานกว่าหมูสะเต๊ะมันมีน้ำพริกเผาเราหมูใส่มีน้ำพริกเผามีอมมันอยู่แล้วใส่ลงไปก็มันละไม่จำเป็นต้องให้มันมาก
ครับ อาม่าพูดถึงน้ำพริกเผาน้ำพริกเผาของที่ร้านนี่ ซื้อหรือว่าทำเองครับ
สงมากนาทำเองมากกว่า
ครับ
ซื้อมาแล้วบางทีก็หวานเกินไปบางทีก็เผ็ดเกินไป
นั่นหมายความว่าลูกค้าที่ได้มาทานน้ำพริกเผาที่นี่เนี่ยนะฮะจะได้ทานรสฝีมือของอาม่าด้วยทำไมอาหารประเภทนี้เราต้องทานกับผักบุ้งครับอาม่า
ผักบุ้งจะนุ่มกว่าแล้วก็อมน้ำมากกว่าผักบุ้งไทยอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เลย แข็งๆลูกกระเอียกั้งใหญ่ๆอ่ะผักบุ้งจริงนะลงไปที่เราสุกละ
เครื่องเคียงสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในเมนูนี้นั่นก็คือกุนเชียง
ลูกค้ากินนะมากินอย่างเงี้ยแล้วก็บอกท่านบอกว่าทำไมไม่เอากุ้งเชียงมาเสริมทำไมไม่เอาไข่ต้มมาเสริม กุ้งเชียงจะซื้อที่ไหนดีว่าตามหาไปหามาเจ้านี่ชอบพอกับวิมาแต่กุ้งเชียงไม่ได้ทำเอง
ครับครับตอนที่อาม่าทานเมนูนี้กับกุนเชียงอาม่ารู้สึกรสชาติเป็นยังไง
มันก็รสชาติใช้ไรเนาะที่ออกหวาน กับข้าวพระรามออกเผ็ดนิดๆ
อาม่าครับนอกจากเมนูพระรามลงสรงแล้วยังมีเมนูพระลักษณ์ลงสรง
พระลักษณ์ก็เส้นหมี่อย่างเดียวไม่มีต่างกันน้ำก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกัน
ครับ
แต่เปลี่ยนเป็นเส้นหมี่ขาวอ่ะ
ครับ
เส้นหมี่ขาวเอาไปลวกน้ำอย่างเดียวแล้วมาแค่นี้เองแล้วก็ลักลงไป
ครับ นะฮะแล้ว
สองไม่
มีแบบเกาเหลาไหมครับแบบไม่ทานเส้นทานข้าว
ไล่เราก็ใส่นั่นแหละใส่ผักเยอะหน่อยนั่งไม่ต้องใส่เยอะใส่แฉะๆหน่อยๆก็กินอย่างเงี้ย
ก่อนที่สองจะไปสั่งเมนูต่างๆที่คุยกับอาม่าเนี่ยนะครับสองถามถึงความภูมิใจที่อาม่าได้ทำร้านมาต้องบอกว่าเข้าร่วม 40 ปีนี้แล้วอาม่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่รู้สึกนะไปวันๆขายเสร็จก็กลับบ้านอ่ะ
ครับ
นอนตื่นสบายว่าขายต่อ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเนาะลูกๆก็โตแล้วอ่ะเรียนจบทุกคน
อาม่า โอ้แล้วก็ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีด้วย
ดีแค่นี้เองไม่มีอะไรชีวิตก็อย่างนี้เนาะ
ครับ เดี๋ยวทีนี้สองอยากให้อาม่าฝากร้านหน่อยเผื่อคุณผู้ชมนะครับตามมาทานกันนะครับร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงมีวันหยุดไหมครับ
มีค่ะอยู่วันเสาร์ค่ะร้านเปิด 6:30 ปิด 3 โมงหมกไม่หมกก็ไม่ขายละ
ครับ
บางทีก่อน3 โมงหมกก็จบ ไม่ทำต่อ
ครับเอาล่ะตอนนี้เราได้เวลาที่จะสั่งเมนูต่างๆที่อาม่าเล่าให้ฟังแล้วคุยกับอาม่าเมื่อสักครู่นี้แล้วต้องบอกว่าอาม่าคุยสนุกมากครับคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้อาม่าไปปรุงให้เราทานก่อนขอบคุณอาม่ามากครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้โหอาม่าเนี่ยทั้งใจดีทั้งแข็งแรงมากๆ คุยกันเพลินจนคุณสองหิวแล้วครับ ขอให้อาม่าทำมาทั้งพระรามและพระลักษณ์ลงสงเลย คุณสองจะชอบแบบไหนมากกว่ากัน ไปชิมพร้อมกันได้เลยครับ
ข้าวพระรามลงสรงท่าดินแดงพร้อม enjoy กันแล้วครับคุณผู้ชมครับ2เมนูที่สั่งมานะครับนี่คือพระรามลงสรงนะครับและนี่คือพระลักษณ์ลงสรงนั่นเองมาเริ่มกันที่ข้าวพระรามลงสรงกันก่อนนะครับเดี๋ยวชิมน้ำมันก่อนนะน้ำราดนี่ถือว่าเป็นพระเอกของงานนี้เลยทีเดียวแหละนะคุณผู้ชม จะมีความต่างๆจากน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนะครับมีความหอมของถั่วอย่างชัดเจนขึ้นมามากนะฮะแล้วก็มีความละเอียดละเอียดนะฮะในจานนี้จะมีข้าวเสาไห้อย่างที่อาม่าเล่าให้ฟังมีผักบุ้งเป็นผักบุ้งจีนที่ลวกขึ้นมาแล้วจะนุ่มแล้วก็นิ่มกว่าผักบุ้งไทยนะฮะแล้วก็มีน้ำพริกเผานะฮะรวมถึงแล้วก็มีน้ำส้มพริกตัวนี้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ชอบก็สามารถเติมได้เช่นเดียวกันนะฮะหมูเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคุณผู้ชมชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่นะพอดีคำนะครับ หมูนุ่มมาก อย่างที่คุยกันไปนะคุณผู้ชมเมนูนี้อาจจะเป็นเมนูที่ใครหลายๆคนเนี่ยเพิ่งรู้จักหรือว่าเป็นเมนูที่หลายคนนี่ก็ชื่นชอบด้วยซึ่งรสชาติของที่ร้านนี้นะฮะผมต้องบอกว่ามันมีความกลมกล่อมมันมีความนัวมีความหอมของถั่วนะครับทานพร้อมผักบุ้งแล้วก็ตัวเนื้อหมูแล้วก็น้ำราดครับ ใครที่กลัวเรื่องติดหวานนี่นะครับผมหายกังวลไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะครับเพราะที่ร้านเนี่ยหวานน้อยมากแล้วก็จะมีความเค็มรวมๆแล้วเนี่ยมันกลมกล่อมมากเราลืมสิ่งนี้ไปได้ยังไงคุณผู้ชมกุนเชียงจ้ะ มองด้วยตาเปล่ารู้เลยว่ากุนเชียงของทางร้านที่อาม่าเนี่ยเลือกมาเนี่ยคุณภาพดีจริงๆครับทานพร้อมกับหมูทานพร้อมกับผักแบบนี้นะฮะ คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่ากุนเชียงเนี่ยเข้ามาเติมเต็มความมันเบาๆนะแล้วก็มีความหนึบๆ texture ให้เราได้เคี้ยวอร่อยมากจริงๆฮะพระลักษณ์ลงสงนั่นคือการใส่เส้นหมี่เข้าไปแตกต่างกันที่เท่านี้เองทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะอารมณ์เนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวของน้ำราดเนี่ยจะซึมเข้าไปในเส้นในปริมาณที่ค่อนข้างจะดีกว่านะเดี๋ยวลองทานเปล่าๆดูก่อนว่าเป็นไงกันบ้าง จะพูดยังไงดีคุณผู้ชมผมต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วอะ ชอบแบบไหน สั่งแบบนั้นดีกว่าถ้าชอบทานข้าวสั่งพระรามลงสรงถ้าชอบทานแบบเส้นหมี่สั่งพระลักษณ์ลงสรงง่ายๆเท่านี้เองฮะคุณผู้ชมสำหรับชาว Eater The Journey ที่ วันนี้แหมไม่อยากทานข้าวเลยไม่อยากทานเส้นหมี่เลยนะครับทางร้านครับมีเมนูเกาเหลาด้วยสามารถสั่งได้เลยก็จะผักแบบเต็มจานแบบนี้ใส่มาแทนข้าวใส่มาแทนเส้นหมี่นะฮะสามารถสั่งได้นะฮะแล้วก็อร่อยมากๆด้วยครับใครอยากมาครับมากันได้เลยครับตรงข้ามนะฮะท่าดินแดงซอย 6 นั่นเองนะฮะสามารถนั่งเรือมาได้ขับรถส่วนตัวมาก็ได้นั่งรถโดยสารประจำทางอะไรก็ได้หรือถ้าไม่สะดวกจริงๆสามารถสั่ง Delivery ก็ได้แหละนะครับย้ำอีกทีหนึ่งร้านเปิดนะครับผมทุกวันเลยนะฮะยกเว้นวันเสาร์มาก่อนอร่อยก่อนนะครับห้ามพลาดครับกับร้านนี้ข้าวพระรามลงสรงท่าดินแดงครับ
ข้าวพระรามลงสรงหนึ่งเดียวย่านฝั่งธน อยู่บนถนนท่าดินแดงเลยครับ ร้านจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ หาไม่ยากตั้งอยู่ตรงข้ามกับท่าดินแดงซอย 6 มองเข้ามาจะเห็นอาม่าใจดียิ้มรอ พร้อมทำพระรามลงสรงให้ทานครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ